ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุงได้จัดกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่นสี่พิชิตร้อยวันร้อยแต้มสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายห่างไกลโรคค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง นางสาวสุพัชรีธรรมเพชร ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เปิดได้เปิดกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่นสี่พิชิตร้อยวันร้อยแต้มสุขภาพ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา บุคลากรสาธารณสุขและหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน
ซึ่งจากความสำเร็จของการจัดกิจกรรมนะครับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามที่ผ่านมาก็ได้นำมาสู่การจัดกิจกรรมในซีซั่นสี่เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องเหมาะสมภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ในแคมเปญพิชิตร้อยวันร้อยแต้มสุขภาพสำหรับซีซั่นนี้ได้มีการเพิ่มรูปแบบการออกกำลังกายให้มีความหลากหลายและท้าทายมากขึ้นนอกจากการวิ่งปั่นจักรยานเวทเทรนเนอร์แอโรบิกแดนซ์และก็คีตะมวยไทยแล้วก็ยังมีการเพิ่มความสนุกสนานในการสะสมแต้มสุขภาพสามารถทำได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาเพียงบันทึกสะสมข้อมูลการออกกำลังกายระยะทาง
เข้าร่วมลงทะเบียน เกือบสามล้านสามแสนคนทั่วประเทศ เราก็ให้ความสำคัญพี่น้องประชาชน นะคะมีการออกกำลังกาย มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามา นะคะส่วน
เวลาผ่านแอปพลิเคชันก้าวท้าใจระบบก็จะทำการบันทึกแต้มสุขภาพหรือ Health Point เพื่อที่จะรุ้นรับของรางวัลตลอดซีซั่นครับ
ภายในงานมีการมอบโล่และเกียรติบัตรแก่อำเภอที่มียอดการลงทะเบียนก้าวท้าใจ สาม อันดับแรก มอบโล่รางวัลผู้เข้าร่วมการแข่งขันสะสมแต้มสุขภาพในระดับเขต มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันสะสมแต้มสุขภาพระดับจังหวัด มอบโล่เชิดชูเกียรติรางวัลยอดเยี่ยมสถานประกอบการที่ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ